สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะชวนมาทำมาม่าผัดซีอิ๊วนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการที่เราจะใช้มาม่าห่อใหญ่นะครับ นำไปแช่น้ำประมาณสัก7นาทีครับ หลังจากนั้นผมจะใช้กระเทียมที่เราบุนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยแล้วเราก็ทำการผัดกระเทียมให้หอม เราจะใช้ไข่ไก่2ฟองใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเกลี่ยให้ไข่ สุกนะครับ เพื่อที่จะให้ไข่มันมีชิ้นขนาดใหญ่ นะครับ ก็จะค่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆนะครับ ไข่มันก็จะเริ่มสุกแล้วก็เป็นแผ่นชิ้นสวยงามนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะใส่แครอทซอยลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ตามด้วย ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงปรุงนะครับของ มาม่า แล้วก็ซอสปรุงรสประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วผมก็จะทำการผัดนะครับ ให้ส่วนผสมเข้ากัน เราก็จะใส่มาม่าที่เราแช่น้ำลงไป7นาทีลงไปนะครับ แล้วก็ถ้ามันแห้งเกินไปเราจะเติมน้ำลงไปสักหน่อยนึงครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ไฟแรงนะครับ ก็จะทำการกลับไปกลับมาเพื่อจะให้เส้นมัน คลายตัวนะครับ ก็จะเห็นว่าเริ่มคลายตัวแล้วให้มีน้ำขลุกขลิกนะครับ เราก็จะค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ เพื่อให้ส่วนผสมทั้งหมดมันเข้ากัน แล้วก็ให้น้ำมันเข้าไปในเนื้อ ซีอิ๊วดำจะทำให้เส้นสวยงามนะครับ แล้วก็เราก็จะค่อยๆขยี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องใจเย็นนิดนึง ก็น้ำก็จะค่อยๆงวดไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นว่าเส้นเริ่มฟูนะครับ ในจังหวะนี้เราก็จะใส่ซีอิ๊วลงไปประมาณสัก ครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็ผัด นะครับ ให้เส้น ออกเป็นสีดำสักหน่อยนึงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีน้ำน้อยลงนะครับ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มแห้ง ความแห้งนี่ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าชอบแห้งมากแห้งน้อยนะครับ สุดท้ายเราก็จะใส่เป็นต้นหอมซอย นะครับ ผมใส่น้ำตาลลงไปประมาณสัก1ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เพราะว่ามาม่าห่อใหญ่ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็จัดจานก็จะกินกับผักกาดขาวซอยนะครับ ก็เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ทานเพลินมากนะครับ ก็ทำไม่ยากจนเกินไป ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ